สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนภัส น้องแข็งแรงสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ กินเก่งมาก ส่งเสียงอ้อแอ้จะคุยด้วยตลอดเลยค่ะ
ค่ะน่ารักสมวัยจริงๆเลยนะคะเออไม่ทราบว่าคุณแม่ค่ะ ได้ใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม เล่มนี้ในการส่งเสริมพัฒนาการน้องบ้างไหมคะ
อืม ไม่รู้จักเลยค่ะ คืออะไรเหรอคะ
หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะประเมินพัฒนาการน้องพร้อมๆกับอธิบายการใช้คู่มือเล่มนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากที่ประเมินพัฒนาการน้องตามคู่มือนี้นะคะ มีบางส่วนที่หมอได้ประเมินไป ซึ่งน้องสามารถทำได้หมดนะคะ แต่จะมีบางข้อค่ะคุณแม่ที่หมอจะต้องสอบถามจากคุณแม่นะคะ ไม่ทราบว่าน้องทำเสียงเลียนเสียงพูดได้หรือไม่คะ
พอได้ค่ะ
แล้วน้องใช้นิ้วหยิบอาหารกินได้หรือไม่คะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ น้องนภัสมีพัฒนาการตามวัยอายุ เก้า เดือน ผ่านครบทุกข้อค่ะคุณแม่
ดีจังเลยค่ะ ขอสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ พอดีน้องยังเดินไม่ได้เลยค่ะ
คุณแม่คงกังวล แสดงว่าคุณแม่สนใจและใส่ใจน้องมากเลยนะคะ แต่คุณแม่สามารถยึดตามคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ได้เลยนะคะ ว่าน้องอยู่ช่วงวัยไหนและทำอะไรได้บ้าง โดยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณแม่ดูคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม นี้นะคะ ในช่วงอายุ เก้า เดือน น้องสามารถยืนอยู่ได้โดยใช้มือเกาะ ซึ่งถ้าดูตามช่วงเวลาที่ระบุไว้ แสดงว่าน้องเก่งสมวัยของน้องแล้วค่ะ
โล่งใจแล้วค่ะ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
เราอยากให้น้องเก่งมากขึ้นเรื่อยๆตามวัยของเขานะคะ คู่มือเล่มนี้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่อ่านตรงนี้นะคะ
พยุงลำตัวเด็กให้ยืน เมื่อเด็กเริ่มยืนทรงตัวได้แล้ว ให้เปลี่ยนมาจับข้อมือเด็ก แล้วค่อยๆปล่อยมือเพื่อให้เด็กยืนเอง อืม ง่ายเลยค่ะ ไม่มีข้อสงสัยเลยค่ะ ทำได้แน่นอน ขอบคุณคุณหมอนะคะที่แนะนำคู่มือเล่มนี้ให้ จะเอาไปใช้แน่นอนค่ะ
ดีมากค่ะ ทุกๆนัดฉีดวัคซีน หากคุณแม่มีข้อสงสัยอะไร คุณแม่ถามหมอได้เลยนะคะ และหมอจะขอนัดมาดูพัฒนาการกันใหม่ในตอนที่น้องอายุ สิบแปด เดือนค่ะ หลังจากนี้ให้คุณแม่ใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ในการส่งเสริมพัฒนาการน้องตามช่วงวัยในช่วงเดือนต่อๆไปตามนี้เลยค่ะ ครั้งหน้าน้องจะเก่งขึ้นอีกค่ะ ไหนช่วยทวนหน่อยค่ะว่าหมออยากให้ทำอะไรบ้างค่ะ
กลับไปฝึกและเล่นกับน้องเหมือนที่คุยเมื่อกี้ค่ะ แล้วพอน้องอายุครบ สิบแปด เดือนจะพามาพบคุณหมออีกครั้งนะคะ
ดีมากค่ะ เจอกันใหม่ตามนัดนะคะ